ใบนี้มีสระไอ
เด็กๆ คะ วิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะได้มาตัดตัดติดติดกันอีกแล้วนะคะ เพราะคาบที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องสระไอไปแล้วครูคิดว่าเด็กๆ คงจะไปฝึกอ่านสระไอไม้ม้วนคล่องกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะสระไอไม้ม้วนมีแค่ 20 คำค่ะ นอกเหนือจาก 20 คำนี้ ถ้าคำไหนออกเสียงไอ แสดงว่าใช้สระไอไม้มาลายนะคะ เราทราบกันแล้ว วันนี้เราจะมาตัดตัดติดติดนะคะ เพื่อให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสระอามากยิ่งขึ้น สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ใบงานแผ่นนี้ ใบงานแผ่นนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เป็น สมุดภาษาไทยเล่มหนา ต่อไปเหมือนเดิมเลย กรรไกร เด็กๆมีกรรไกรกันทุกคนนะคะ เสร็จแล้วกาว เดี๋ยวครูเอากาวมาให้ กาวนะคะ ได้แล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำใบงานของเราแล้วใช่ไหมคะ เตรียมแบบนี้นะคะ ใบงานใบแผ่นนี้นะคะ มีชื่อว่า ใบนี้มีสระไอ สระไอนี้เป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ เขาให้ทำก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนคำที่มีสระไอใส่ตรงใบไม้ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีแล้วก็ตัดติดลงในสมุดนะคะ อันดับแรกเราจะตัดก่อนนะคะ หรือถ้าเพื่อความสะดวกอีกทีนึงเด็กๆระบายสีก่อนก็ได้นะคะ ระบายสีก่อนครูจะไม่ระบายแล้วนะคะ ครูจะตัดเลยนะคะ เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ จะได้สวยงาม แต่ครูไม่ระบายสีค่ะที่ครูไม่ระบายสี เพราะถ้าระบายสีมันจะนานนะคะ คลิปมันจะยาว เด็กๆจะเบื่อกันไปก่อน ช่วงที่ครูตัด ช่วงที่ครูตัดเนี่ย เด็กก็ระบายสี ระบายสีแล้วก็ตัดเลยนะคะ ครูตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ พอตัดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ พับ ตัดเสร็จแบบเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เด็กๆหงายขึ้นแบบนี้แล้วก็พับ เสร็จแล้ว นะคะทากาวตรงข้างหลังนี้ นะคะ ทากาว ปาดนะคะ ปาดให้เรียบ ปาดให้เหลือกาวเหลือน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาปาดตรง กระดาษใบงานของเราอีกทีนึง ถ้า มันมีน้อยเกินไปก็จิ้มกาวอีกนิดนึง พยายามเกลี่ยกาวนะคะให้มันเรียบๆถ้ากาวมันเป็นก้อนนะคะ มันจะ แห้งช้าแล้วมัน เปียกเยอะมันก็จะทำให้ ใบงานของเราฉีกนะคะ เสร็จละ ทากาวเสร็จแล้ว นำสมุด เล่มสีฟ้า มาเปิดเลยค่ะ เอาหน้านี้ก็ได้ เปิด เราจะติดแบบนี้ ติดลงไปเลยค่ะ ติดให้เรียบนะคะเสร็จแล้วเราเขียนชื่อ นะคะเขียนชื่อใบงานเขียนว่า ใบนี้ มี สระใอ เขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไป แล้วเราจะเขียนคำศัพท์ ที่ใช้สระไอไม้ม้วนในนี้นะคะคำศัพท์ที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีอยู่20คำนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะท่องไปเลยผู้ใหญ่ คำว่าใหญ่ ถ้ากาวมันเปียกเยอะนะคะมันก็จะเขียนยาก แต่ไม่เป็นไรนะคะรอให้แห้งก่อนหรือว่าทำตอนนี้ก็ได้นะคะคำที่หนึ่งผู้ใหญ่คำว่าใหญ่หาผ้าใหม่ คำว่าใหม่ ให้สะใภ้ สะใภ้ รู้จักเด็กๆรู้จักสะใภ้ไหมสะใภ้ก็คือเมียหรือภรรยาของพี่ชายของเรานะคะเป็นสะใภ้ของพ่อแม่เราเมื่อกี้ผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้ครูลืมคำว่าให้ให้สะใภ้ ใช้คล้องคอ ใช้คล้องคอใฝ่ใจคำว่าใฝ่ เห็นไหมกาวมันไม่ค่อยแห้ง ใฝ่ใจ เอาใส่ คำว่าใส่เอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใช้เป็นหลงไหลนะคะแต่ถ้าน้ำไหลใช้สระไอไม้มาลายนะคะ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ ใคร่แปลว่าต้องการ จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส คำว่าใส ใสน้ำใสสระไอไม้ม้วนแต่ถ้าน้ำแข็งใสเย็นๆอร่อยอร่อยนั้นใช้สระไอไม้มลายนะคะ จะใคร่ดูเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใด สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่คำว่าใช่ ใต้ตั่งเตียง ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้คำว่าใบ้ ถือใยบัวคำว่าใย หูตามัวมาใกล้เคียงใกล้ เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี นับดูซิครบ20คำหรือยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบพอดีเลยนะคะ เด็กๆถ้ามีเสียงรบกวนไม่มีอะไรนะคะลูกครูกำลังตื่นก็เลยงอแง ครบ20ม้วนนะคะ20คำแล้วนะคะใบงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆลองทำดูนะคะแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วย